ครับพบกันอีกแล้วนะครับ ธุรกิจชุมชนนะครับอ่าวันนี้นะครับเรามาที่อำเภอคำชะอีนะครับ เป็นอ่าเป็นบ้านบ้านอะไรฮะ
บ้านน้ำเที่ยงค่ะ
บ้านน้ำเที่ยงนะฮะไม่ใช่น้ำบ่ายโมงฮะน้ำเที่ยง
ค่ะ
นะจังหวัดมุกดาหารนะครับ วิสาหกิจชุมชน สานสายใจทุกภาคนะครับอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราเราอ่าใน EP แรก EP หนึ่งเราก็เจอนางลำนะครับ นางลำชื่ออะไรครับ
นางรำชื่ออะไรครับ
ทีมสาวห้าวค่ะ
สาวห้าวฮะ
สาวห้าวสาวห้าวดงยางค่ะ
อ๋อคือคือ คือยังเป็นเด็กอยู่นะฮะ
ค่ะ
โอเคครับสาวห้าวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสินค้านะครับ เรื่องของสินค้าเรายังไม่ได้บอกให้อ่าภาคอื่นได้ได้เห็นเลยนะครับ มาดูกันมีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ คุณ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณคุณคุณพี่
อุ่นใจปลูกปั่นค่ะ
อ่า
อุ่นใจอยู่ที่ไหน อุ่นใจทุกที่ค่ะ
อ่าอ่าอุ่นใจที่พี่เดี๋ยวรับไมค์ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ไปเหนือไปใต้อุ่นใจทุกที่
อ่า
เราก็ขอแนะนำสินค้าชุมชนของเรานะคะ ซึ่งเป็นฝีมือหัตถกรรมของกลุ่มแม่บ้านนะคะ
แล้วถ้าเกิดในกรณีนี้เนี่ยขอขอขออนุญาตถามนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย เขากำลังจะให้ยก เขากำลังจะให้ยกเลิกอันเนี้ย มันกระทบไหมฮะ
ก็กระทบค่ะเพราะว่าตอนมันอยู่ใต้ดินเราก็ลำบากอยู่แล้วสำหรับคนที่เป็นโรคใช่ไหมโดยเฉพาะมะเร็ง
กระทบนะ ครับ
ก็ต้องกินน้ำมันกัญชาสกัดของสูตรหมอเดชา
ครับ
ถ้าลงไปอยู่ใต้ดินเหมือนเดิมก็คิดว่าชาวบ้านอย่างคนที่ป่วยก็มีปัญหาแน่นอนค่ะ
ครับ
เหมือนกับที่เราไปร่วมเดินขบวนกับหมอเดชา
ครับ
เมื่อปี 62 นะคะ
ครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้อยู่บนดิน
ครับ
ทำอย่างไรคะถึงจะ
อัน อันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนะครับคือตอนนี้เนี่ยท่านรัฐบาลนะครับ ก็กำลังจะให้ยุบ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นในเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นเสียหายกับประชาชนนะนะ แต่แล้วเราท่านต้องฟังด้วยนะฮะชาวบ้านเขาสิ่งดีๆ กับอันเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านจะสรุปอย่างเดียว ท่านต้องทำสภาวิเอ่อวิจารณ์ด้วยนะฮะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว่าอันเนี้ยจะคงไว้หรือจะยุบนะฮะแล้วก็อันนี้คือเราเข้าใจฮะยังไม่พูดเรื่องอะไรนะฮะ
ค่ะ
กัญชาฮะ
ค่ะ เพราะว่ามันรักษาได้ทั้ง 42 โรคนะคะแต่ในภาพความเป็นจริงคือมันเกินนี้ค่ะ
อ๋อครับ ครับโอเคเรื่องนี้เราจบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสินค้าอย่างอื่นมันจะไม่ไม่จบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จากสุดสุด
อะไรอะไรที่เป็นชั้นนำ
ค่ะ
ที่ที่ที่นี่ที่อาทำซี
ที่คาจีก็จะมีข้าวเกรียบลูกชาวนา
อ่า แล้วเอาแบบชั้นนำก่อนเลย
เราเราทำใช้สมุนไพรคือผลิตภัณฑ์เกษตรของเราที่มันเหลือใช้ใช่ไหมอย่างมันมันกะปิหรือมันแครอท
อ่า
ค่ะ เราก็มาทำเป็นข้าวเกรียบสามารถถนอมอาหารได้เป็นปี
อ่ามาดูข้าวเกรียบก่อนมาดูข้าวเกรียบก่อนดูข้าวเกรียบ
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้แล้วทีนี้เนี่ยข้าวเกรียบอันเนี้ยเนี่ย
อันนี้อันนี้ยังยังยังไม่ทอด
ผลิตทำอะไรจากทำทำมาจากอะไรครับ
สีม่วงทำมาจากมันกะปิหรือมันม่วง สีเหลืองเราทำมาจากมันแครอทหรือมันญี่ปุ่น
ครับ กะเก็บได้กี่วันครับ
เก็บได้เป็นปีค่ะ เป็นของฝากได้
ได้เป็นปีนะครับ
ค่ะหลายปีด้วยค่ะ
อ่ อ่าไต้หวันนะครับ ไต้หวันเป็นปีนะครับ
ค่ะค่ะ
สนใจไหมครับ เป็นปีไต้หวันนะครับกำลังจะมาซื้อกระเป๋าส่งออกนะครับ
ค่ะค่ะ
ของสารใจใจนะครับเขาบอกว่าอาหารประเภทนี้จะอยู่ได้ไม่นานจะหมดอยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นปีอ่ะ
ค่ะค่ะเก็บได้
โอเคเป็นปีนะครับ เป็นปีอันนี้เรียกเรียกอะไรครับ
ค่ะค่ะเก็บได้ อันนี้ข้าวเกรียบรูปชานาเพราะเราใช้สมุนไพรเม็ดดำๆเนี่ยก็คืองาดำ
อ๋อครับ
แล้วก็ใส่ใบเตยใส่ดอกอัญชันเพิ่มเข้าไปอีก
อ่าทีนี้
มันจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มค่ะ
ทีนี้นะเอ่อเราทำ YouTube เนี่ยเราไม่ค่อยยาว
ค่ะ
นะฮะแต่แต่ละแต่ละช็อตเราไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เอาเอาสินค้าชั้นนำผมรู้สึกว่าเรื่องข้าว
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเราค่ะ
เหลือนาทีครึ่งครับ
ค่ะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่อันนี้ข้าวกล้อง
ไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่
ครับข้าวไรซ์เบอร์รี่
เอาคุณพ่อต้องต้องพูดใหม่ งั้นเสียงไม่ออก
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวกล้องข้าวอินทรีย์ครับ
ข้าวอินทรีย์
กับของวิสาหกิจชุมชนตำบลบะเหล่าครับมันนี่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ครับปุ๋ยสิบห้า
ครับ
อินทรีย์สิบห้าครับ
ครับ เดี๋ยวใกล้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 ๆอ่าปากนิดนึงครับอ่าเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเดี๋ยวคนชมคนดู
พูดดังๆเลยค่ะพูดดังๆเลยค่ะ
YouTube จะไม่ได้ยิน
ครับอันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่ว่าข้าวนี่เป็นข้าวข้าวกล้องเหมือนกันครับแต่เป็นข้าวกล้องข้าวเจ้าครับ เป็นข้าวอินทรีย์เหมือนกัน
อืม
ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีสองพันครับ อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ต้นเตี้ยครับ แต่ว่ามีมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ต้นสูง
ผมผมเอ่อมามุกดาหารบ่อยมาก แล้วทีนี้ผมรู้สึกว่าข้าวหอมมะลิกับข้าวเหนียวเนี่ยอ่ะอันดับหนึ่ง
ค่ะ
จากที่ชิมนะกาฬสินธุ์เอ่อหลายจังหวัดที่ไปชิมมา มุกดาหารนี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง ทีนี้ว่าสินค้านี่คือเป็นสินค้าวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมครับ เราไม่สามารถให้คุณพ่อเนี่ยอธิบายได้หลายเรื่อง แต่ว่าตอนเนี้ยที่ทางไต้หวันหรือทางต่างประเทศเขาต้องการมากก็คือเรื่องเนี้ย ข้าว
ข้าวใช่ไหมคะ
แล้วก็ประเภทเอ่อพวกเรื่องเอ่อเครื่องจักสานที่มัน
อันนี้ข้าวเหนียว
อันนี้อันนี้ข้าวเหนียวฮะข้าวเหนียวอะไรนะ
คิดถึงคิดถึงภรรยาค่ะ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวลืมผัวครับ
ข้าวเหนียวดำเท่ากับข้าวเหนียวด
ไม่รู้ผัวค่ะ
โอ้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวผัวรักผัวหลงเมียรักเมียหอมค่ะ
ข้าวเหนียวผัวรักผัวหลง
เมียรักเมียหอม
แล้วแล้วแล้วข้าวหลามลืมผัวล่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เอาที่ไหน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 
เพราะว่าถ้า ถ้าเราผลิตแล้วมันจะขายไม่ออก
อันนี้อ่ะโฆษณาให้เขาอีกแล้วจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
เดี๋ยวทับเบิกทับเบิก
พะเยา
จังหวัดพะเยาหรือเปล่า
พะเยาและก็ชัยภูมิเขาว่าเขาลืมผัว
เขาจะเขียนติดป้ายข้างถนนนะฮะข้าวหลามลืมผัว
ของเรารักหลงของเราไม่ลืมของเรารักหลง
ผมรับรองได้เลยผมไม่ให้ภรรยาผมเดินไปทางนั้นแน่นอน
ใช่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 เห็นไหมท่าน
อืม
อันนี้ของรักของหลงให้
ทางนี้ก็เลยเรียกว่าข้าวหลามคิดทอดผัว
อันนี้อ่าของอะไรรักหลงนะ
อืม
ผัวรักผัวหลง
หัวรักหัวหลง
ผัวรักผัวหลงนะครับ
เมียรัก เมียรักเมียแพง
แล้วไอ้ที่ยังไม่ได้นึ่งครับ
นี่ไม่ได้เอามาค่ะที่ยังไม่นึ่งแต่เรามีจะ
อ๋อไม่ได้เอามานะครับโอเค
เรามีจำหน่ายค่ะท่าน
ครับผมอ่า
ไม่ท่านไม่ลองชิมดู
ชิมชิม
นิ่มนะคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมหลังหลังใหม่ ก็เป็นสินค้าวิสาหกิจชุมชนที่เอามารวมกันนะฮะที่หมู่หมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้อะไรอย่างนี้
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่างๆนะครับ
คือแม่บ้านของเราแต่ละคนก็จะทำ
เดี๋ยว อ่าอ่าบอกเรียงมาเลยครับกล้องกล้องถ่ายไปที่แต่ละอย่างอ่ามีอะไรบ้างไล่ไปนะ
อันนี้หน่อไม้
อันนั้นไม้ดอง
ไม่ต้องอธิบายฮะบอกบอกชื่ออีกเดียวอ่าน
หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้ม
ครับอ่าต่อไปเลย
อันนี้ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
อ่าเราเลี้ยงเป็ดแล้วก็เอามา
อ่าเรียบร้อย
ทำเป็นไข่เค็มคือถนอมอาหารนะคะ
อันนี้อำเภอคำชะอีนะฮะ
ค่ะค่ะแล้วเราก็ทำสบู่จากฟักข้าว
สบู่
สบู่ฟักข้าวสบู่ทำ
ใส่บูฟักข้าว
ครับ
มาจากกากกัญชานะคะ
ครับ
จะลงใต้ใต้อีกแล้ว
ครับ
อันนี้ทำจากกากกัญชา อันนี้ทำจากฟักข้าวค่ะ
ครับ อ่าต่อไปเลย
อ่า
อันนี้
อะไรอีก เยอะแยะมากมาย
นี่ของของหนูไหมนี่ของหนูไหม อันนี้ของกล้วยเบรกแตกค่ะ
มีกล้วยเบรกแตกกล้วยฉาบกล้วยฉาบเราก็มีสองประเภทนะคะ
อันนี้อันนี้กล้วยกล้วยสาบ อันนี้กล้วยอบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือใส่น้ำตาล
เกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กับไม่ใส่น้ำตาล
เพชรบุรีว่าไงเพชรบุรี
อืม
กล้วยเบรกแตก
ไม่เป็นไรเพชรบุรีก็เป็นเมืองพี่กับเรา
เริ่มเริ่มมีคู่แข่งแล้วนะครับเพชรบุรี
อ่าเริ่มเริ่ม
แล้วเป็นเมือง
คร
มีคู่แข่ง
น้อง
ับ
นะฮะ
อันนี้กล้วย
แล้ว
อันนี้
บาร์บีคิวอันนี้กล้วยเกลือค่ะ
ขอตามเพชรบุรีนะคะ
อ่าฮะ
เด็กแต่ของเราขอตามเพชรบุรี
อันนี้กล้วยเกลือค่ะ
อ๋อตามเพชรบุรีนะขอขอตามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่บุญชูเพชรบุรีว่ายังไง
นะคะ ค่ะขอเป็นน้องของเพชรบุรีนะคะ
เบรกแตกครับกล้วยกล้วยเบรกแตก
หกจุดสี่แล้วครับ
อ่าโอเคโอเคเอา
ให้มุกดาหารเป็นน้องนะคะจะเดินตามพี่นะ
โอเคหกจุดสี่นาทีเหรอ
หกหกจุดสี่แปดแล้วครับ
คะ
จะเจ็ดแล้วครับ
โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยว วันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับขออย่าลืมนะครับ สนใจติดต่อมาที่เบอร์โทร
เบอร์โทร
ของหนูเหรอศูนย์แปดเจ็ด
ผู้นำ ศูนย์แปดเจ็ด
หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
หกเก้าเก้าห้า
หกเก้าเก้าห้าอยากสนใจอะไรนะครับ เดี๋ยวเออทักทายมาได้นะครับหกเก้าเก้าห้านะลงท้าย
ค่ะศูนย์แปดเจ็ดหกสี่หนึ่งค่ะพานสกีใจมั่น
อ๋อครับก็ติดต่อมาได้จะจะเอารับไปขายเรื่องต่าง
อืมครับ
ท่านลองหันหลังมาที่คะท่านนี่เห็นไหมตะกร้า
จำหน่ายก็ได้นะ โอ้นี่จากสารด้วยนะฮะ
หลากหลายค่ะจากสาร
มือจากสารครับ
อ่ะ
อันนี้ทนทานค่ะ
ครับเวลาของ YouTube เราหมดนะครับเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่นะครับวันหน้า
ค่ะค่ะ อันนี้แบบน่ารักน่ารักเป็นของฝากได้นะคะ
อ้าวแบบน่ารักมีต่ออีกนะฮะเดี๋ยวโหลดยากมากเลยนะครับ
อันนี้น่ารักน่ารักเป็นของฝากได้นะคะ
ครับครับผม ครับผม
จะจะ
อ่าวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
หมดเวลาแล้ว
ขอบคุณพี่น้องทุกภาคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ